ครับสวัสดีครับเอฟ
สวัสดีค่ะ
ซี ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สระน้ำบ้าน
บ้านโนนกฐินค่ะ
บ้านนนกฐินวัดบ้านนนกฐินนะครับตรงนี้ครับสระใหญ่โตมโหฬารครับ ปีนี้น้ำเยอะ ปีก่อนน้ำเยอะไหมสองสามปี
ไม่ค่ะ
ไม่ค่อยถึงไหมถึงครึ่งไหม
ถึงค่ะ
ถึง แต่ว่าเราก็เคยเคยเคยขาดแคลนน้ำไหม
เคย
เป็นคนบ้านนี้เนาะนนกฐินเนาะ อ่าทีนี้เราก็มาดูอ่ามาดูใกล้ๆใกล้ๆโอ้ตอนนี้เปี่ยมตะลิ่งเลยครับเนาะ แล้วก็ปลูกมีกล้วยหลวงพ่อปลูกไว้รอบๆสระ
กล้วยนะฮะ หลวงพ่อหลวงหลวงพ่อปลูกไว้รอบๆสระ
ครับ แล้วญาติโยมดูนอันนู้นน้ำบาดาลคุยหลวงพ่อมาเมื่อกี้น้ำบาดาลนะครับ นี่ก็เป็น
ทำ พ่อไม่ไหว
น้ำประปา สูบขึ้นนี่ นี่สูบขึ้นครับ ครับชาวบ้านก็ดึงเอาไป
แต่เป็นน่ารักจริงๆ
ไปเข้าบ้านนนกฐินกฐินนี่ก็เป็นบ้านอยู่ติดชายแดนของอำเภอโนนสูงกับ อำเภออะไรใกล้ๆบ้านขาม
บ้านขาม ขามสะแกแสง
ขามสแกแสง ครับก็วันนี้ก็มาแวะเยี่ยมเยียน
อย่าว่าน้อง
พระใหญ่หลายไร่อยู่นะเนาะ เจ็ดไร่ ห้าหก สิบไร่ได้ไหม ประมาณนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยม ให้มารู้จักบ้านโนน
กระถิน
อยู่ตำบล
ขามเฒ่า
อำเภอ
โนนสูง
จังหวัด
นครราชสีมา
ครับวันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับหลวงพ่อว่าวัดนี้เป็นมายังไงนะครับติดตามครับวันนี้ครับครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ